ช่องตัวสมุสหายลุงพล อะไร
เอามาดาม
ค่ะแม่เอยังบ่มาเนาะค่ะสวัสดี
จ้ะ มาดามสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
มาหอดแต่เช้าแถมมาดามนอนใส
นอนอยู่บ้านกกอก
เอ้าใส่มาทำไมผ้าถุงน่ะ
เอาไม่ใช่ผ้าถุงเลยให้แก้ผ้ามาบ่
โอ้โหให้ใส่กางเกงมา
โอ้ย
เออ
ไม่ใช่กางเกงคอย
เกิดเขามาตบวันนี้จะทำยังไง
ไม่เป็นไรเอากางเกงเอากระโปรงให้เลย ครอบหัวเลย
โอ้เอากระโปรง
เพราะว่ากระโปรงเรามันแวบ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 
อืม เป็นไงเมื่อคืนนี่
ฮะ
คืนไลฟ์สดไหม
เมื่อคืนนี่ขึ้นไลฟ์สดอยู่มานิดหนึ่ง
มาดามมาแล้ว
มานิดนึง
ง่า
โอ้
ยมานิดหนึ่งก็จัดนิดหนึ่ง
โอ้จัดนิดนึง
พอจัดนิดหนึ่งแล้วออกทันทีเลย
โอ้โ
อะไรออก
มันย่านว่ะ
หไม่ ไม่กล้าต่อล้อต่อเถียงกับคุณยาย
อืม อืมจริง
ตูดกระดกโชว์เลย
อืม
จริง
กระดกตูด
เดี๋ยวเอากระโปรงกวมหัวเลย
ยาย
เมื่อนี้ก็จะมาอยู่นะ
ฮะ
ฮะใครมา
ขนาดอยู่
เหรอ
ขนาดจะมาหาคุณยายอยู่นะ
โอ้
วันนี้จะเอาให้ได้เขาบอก
อะโอ
โอ้โห
้ตบให้ได้
คืออ่ะไม่นอนไม่หลับเขาว่ายังไงก็ต้องต้องตบหน้าสวยๆเขาว่า
โอ
โอ้้
โอ้โหอิจฉาจนอยากตบพอหน้ายายเนาะยายว่า
จะมาตบยายรอง
ขา
ก็ยาย
อืม
อืม
สวยเนาะ
อย่าเลย ขณะนี้ยายฟันไม่เหลืออยู่แล้ว
อย่าเลย
<laughs> โอ้ยอย่าเอาความจริงมาพูดด
โอ้ยเจ้านี่ก็อย่า
เออ
อย่าเอาเรื่องจริงมาพูด
ิ
ตอนนี้ยายก็ไม่มีฟันอยู่แล้วอย่ามาตบยายเถอะ
แม่ โอ้ ยถ้า ถ้ามาบันนี้ข้างหน้าสงสัยอาจจะเบิดว่ะ
หมดเลย
อ่ากิฟเล่านะ
โอ้
เห็นไหม
สงสัยอาจจะเบิด
ย
โอ้ถ้ามาตบยายยาย
ว่ะ เบิดคักๆแนวใดก็เบิดคักๆสงสงสัยงานนี้ก็อาจจะมีฟันเลี่ยมทองแล้วไม่อยากได้ก็อาจจะได้แล้ว
ยายฟันปลอมเนาะ ฟันจะได้สวยกว่า
ไม่ต้องบอกว่าสงสารยายเธอเอาไว้กินข้าว
โอ้ยเนาะ
เอ้า
อ้าวตุ้มหูเรามีสามชั้น
จริง
เหรอ
นะแต่ละ
อืม
ๆจริงๆเรื่อง
อืม
ตุ้มหู
จริง
เมื่อคืนก็
มะนาว
หืม
ข้างนู้นอะไรก็ไม่รู้ขาวๆนะพี่ได้สอนดู
เข้าไปนิดเดียว
ไหนโอ้ย ตุ้มหูไม่เหมือนกันสอง
เอ้า
เออ
ข้างโอ้โห
ตุ้มหู อ้าวตกใจแต่ตุ้มหู
อ้าว
โอ้
ตุ้มอื่นว่าตกใจบ่
ย
แต่
ไม่
มาดามขอจอข้างข้างซ้ายนะ
โอ้โห
สวยมากค่ะ
สวยจริงๆนะ
อ๋อ
ข้างซ้ายดอกไม้ข้างขวามะนาว
อ่ะโอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอจบ
อุ้ย
แต่ว่า
ของแท้แล้วอุ้ยเนี่ย
ไม่ใช่แมว เข้าข้าง
คุณลูก
เกาคาง
เขาบอกว่าทำแบบนี้เขายิ่งอยากตบ
โอ
อ๋อเหรอ
อืม
โอ้
้
ย
โอ้ผู้ชายนี่ชอบอยู่กับแต่ยาย
อ่า
อืม
เออเขาบอกว่าเอาผู้ชายเข้าบ้านด้วยเอ้ายายมันหนักชวนไหนวะ
อืม อ่า
อิจฉายายแม้กระทั่งผู้ชายอยู่รอบข้างดู
โอ้ เกิดความอิจฉา
โอ้ค่อยก็ไม่อยากให้เขามาอยู่ใกล้ดอกแต่เขาก็อยากมาก็แบบนี้เลยเนี่ย
อืม ครับ
เนี่ยเนี่ยมีมีแต่ผู้ชายเนี่ย
เนาะ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ห้อมล้อมเนาะ
มันมันเรื่องอะไรค่อยก็ยังงงอยู่
มีแต่คน มีแต่คนห้อมล้อม
สงสัยอ่ะมาดามเนื้อหอมนะคะ
โอ้
มาดามเนื้อหอมมาก
ค่ะ
สงสัยอีหลี ไปที่ไหนที่ไหนมีแต่ผู้ชายล้อมมึงหัวซานอ้าวกูจะไปโทษให้เขาบ่ให้มาล้อมบ่
สวย
อ่า
เออ
ก็คนมันสวยเนาะ
มันงงอยู่นะ
เนาะ
มันแปลกอยู่อ่ะ
แปลก
อ่ะพูดไปพูดมาเสียงหาย
ช่องสามวันแล้วเนี่ย
อ่ะอ้าวทำไมเสียงแบบนี้ล่ะ
อืม
เอ้า
เสียงเด็กนะ
ก็อยากสตอแน่
คุยกับผู้ชายก็จะเป็นเสียงเสียงน้อย
เว้ย ก็คุยกับผู้ชายมันต้องอ่อยๆ
โอ้ย
เออ
เสียงเด็กนะมาดาม
เสียงเด็ก
เอ๊ะถูกใจ
อุ้ย
อุ้ยปลาดานี่ก็แค่ออกหมด
เอายังเด็กอยู่นะมาดาม
เอ
อุ้ย
เพิ่ง
อ
ฟัน
จะหกขวบนะ
ฟันน้ำนมยังบ่ขึ้น
ปานน้ำนม
จะเจ็ดแล้ว
บ่
เออ
นะ
อุ้ยเงินหลาย
ฟันน้ำนมยังบอกขึ้น
แล้วนะ
ว่าซั่นป้าเตอ
ฟันแท้ออกก่อนนะฮะ
คอยจะก็จะคอยเขาหน้าวันนี้น่ะ
อ๋อ
เมื่อวานนี่ก็คือสีมาตึงๆอยู่นะ สีตึงๆข้างๆอยู่
อืม โอ้โห
แต่วันนี้สงสัยมาเยอะหรือเปล่า
เออ
เรานะมาเยอะ
อืม
อืมเรามาเยอะ
เขาด้วย
เหรอ
วันนี้คุณแตงโมก็มานำรถยาสิ
อื
อืม
ม
อืม
ทำอะไรกัน
ยัง
อะไรอีกนะ
อืม ติ๊กต็อกอะ
โอ้ยนะพี่น้องก็อ่ะ
อะไรนะจากที่นาปก อือ
เอาได้แล้ว
โอเคนะฮะนะก็
ได้แล้ว
นี่นะฮะพี่น้องเนาะ
ไปเลือกเอา
วันนี้ยายเตรียมพร้อม
เดี๋ยววันนี้
อู้นั่นมาแล้ว
ยายจำลองจะเอากระโปรงกวบหัว
รอ เอากระโปรงแล้วก็เราไม่ได้ใส่ช่อง
งา
ไม่ได้ใส่
อืม
เจ้าบอกว่าคือไม่ได้ใช้ช่องมา
โซ่งด้วย อ๋ออ๋อ
ส่งในน่ะ
แม่ช่องคือกางเกง
กางเกงในก็ไม่ใส่
เกงไม่ได้ใส่กางเกง
อืม ไม่ใส่
ไม่ได้ใส่กางเกงซับในกางเกง
ถ้าใส่กางเกงในมันจะหนีบไม่ได้
อืมใช่ถูกเราเอากระโปรงนี่แหละไป
ซ้อน กวบเลย
ไปดูกันนี้นะฮะทุกท่าน
มันนะยา
โอ้
อ้าวย้ายไปไหน
โอ้ผมย้ายฝั่งแล้วนะ
มาดาม
ย้ายแล้วเหรอ
ผมย้ายไปอยู่ฝั่งนู้น
โอ้โห
อ้าวแล้วไปอยู่ฝั่งเราเหรอ
อยู่ฝั่งนี้สัญญาณไม่ดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ ทางนู้นสัญญาณดีว่ะ
ครับ
โอ้ย
โอ้ยโอ้
โอ้ยโอ้ย
ย
อยู่ตรงนั้นน่ะเน็ตแรง
เหรอ
อืม
เขาย้ายฝั่ง
เหรอสงสัยเรา
ย้ายช่าง
เออ
จะได้
พงย้าย
ผมไป
ย้ายฝั่งกับเขา
แล้ว
สำรวจดูแล้ว
แล้ว บอก
อยู่ตรงนั้นน่ะ
โอ้
เน็ตแรง
เน็ตแรงจริง
เน็ตแรงเน็ตแรง
สงสัยจะได้ย้ายฝั่ง
แรง
ๆเออ
ไปด้วยแล้ว มันจะแรงตอนที่
ย้ายฝั่งย้าย
แรง
คนยังไม่มา
เพราะว่าผมสำรวจ
พอคนมาเยอะมันก็จะไม่แรง
ผมสำรวจเมื่อวานนี้
ไม่ถ้าอยู่ฝั่งนั้นตั้งแต่เช้าจนถึงบ่ายมันจะเย็นตลอดแต่ตรงเนี้ย
อืม เออ เย็น
มันจะอยู่ได้แต่พอตอนเช้า
ร้อน
โอ
อืม
อ่าอยู่ตรงนั้น
้ตอนบ่าย
ผมไปอัพคลิปเมื่อสักครู่นี่คลิปแรกนี่
ได้ได้ถึงบ่าย
แรงมาก
สองนาที
ครับ
สองนาที
โมโหเสร็จเลย
โอ้ต้องย้ายฝั่งแล้วต้องย้ายตามแล้ว
ไปนะครับ
อืม
ย้ายฝั่งครับไป
ตอนนี้ จ้าอา
ต้องย้ายตาม
หมดเลย
ชิแม่พีนะครับ
อืมย้ายตาม
ของล่ะเอา
ไม่เรา
พี่เบนซ์
มาแล้วบ่
อยู่นี่แหละแต่ว่าเราไปลงคลิปที่
จะย้ายฝั่งตามนะฮะ
อื
นู่น
อ่า
ม
อ๋อเวลาพักมาพักนี่
อ่า
อ้าวอาชีพไปเข้าห้องน้ำแล้วบอก
โอ้วันนี้อาชิมาด้วยนะฮะ
อ้าว
เลย
อาชิ
เอาสวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับ
มานี่มานี่
มาด้วยนะฮะ
เอ้ย ใครนี่คนสวนเรานี่
อ้าว
ยกจกจก
โอ้บ่าวนกโอ
บ่าวนกก็มา
้
ได้ยังกินข้าวเช้าเนาะบาท
เอาไปวะ
ช่องที่สิบห้านะ
นี้นะ
เบ้นมีแต่ไข่ต้มมาวันนี้
ครับ
โอ้พี่เบนมีไข่ต้มมาโอ้โหแม่พีมีอะไรกินครับ
รอแล้วกับข้าว
แม่พีอยู่ไหน
โอ้
อ้าวพี่ไม่ได้มา
ฮะ ไม่ได้มา
แม่พีอยู่ไหน
มาแต่ไม่เท่าพี่
แม่พีไม่เห็นเนาะ
อันนี้ลูกอะไรนี่ใคร
อุ้ย
ไม่
รู้จัก
อันนี้น้องพล้อย
เห็นโอ โอ้นี่โอ้นวลน้อง
โอ้ย
มักหัวโตบ่
โอ้
ผมเลยนึกว่าน้องพลอยใช่ไหม
เนาะ
มักหัว
อ๋
คิดว่าน้องพลอย
โตบ่
อ
อ้าวอ้าวอ้าวใครว่าลูกอะไร
ไม่ใช่ โอ้ไข่
ค่ะ
มาดามเอามา
เน่า
อ่า
ลูกอะไรใคร
ลูกอะไร
แล้วมันอยู่ที่ไหนคะ
รู้บ้างเอฟ ซีใครรู้บ้าง
บรู้จัก
มันอยู่ในมือใคร
เขาเรียกลูกอะไรครับผม
อยู่ในมือยายลอง
ก็ของยายรอง
ถูกต้อง
อ่า
แล้วทำไมพูดอย่างนี้อ่ะวันนี้
ก็ของยายรองเนี่ย
ไหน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 
อืม
โอ้ตอนนี้เป็นของแม่พีแล้วค่ะ
ของแม่พีแล้วจ้า ใช่ค่ะ
ดูหน่อยดูหน่อย
โอ้นั่นเป็นของช่างพงทันที
โอ้เป็นของผมครับ
เป็นของช่างพงแล้วตอนเนี้ย
ของช่างพงไปแล้วนะฮะ
เป็นของผมนะฮะเนาะ
เป็นของช่างพงไปแล้ว
แย่แล้วยายตอนนี้ตกในมือช่างพงแล้ว
เออไม่แย่ค่ะ
เอา
ไม่แย่เอา
อ้าวอยู่มือใคร
อ่ะ
เอามืออดิศรมาดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาอ่ะ
อ่ะมาอยู่กับอดิศรเอา
เออ
อดิศรแล้
ของเป็นของผมแล้วโอ้โห
ว โอ้โห
เอากับเขาด้วยนะฮะ
นี่ลูกอันนี้หลายใจจังเลยวะกระโดดไปช่องนั้นช่องนี้โอ้ย
มันกินยังไงเนี่ยเออ
กินยังไง
อ่ะ
เอาเข้าปาก
อ่ะยายลอง
มีปากไหมล่ะ
เอาเข้าปาก
อ่ะยายลองกินให้ดูเลย
เอาเข้าปาก
มีปากไหม
มีอยู่ครับ
เออ
มีปากกินค่ะ
เออ
นี่ของเป็นของยายรองแล้ว
เป็นของยายรองแล้วนะฮะ
เอาไปของยายลองแล้วตอนนี้
เป็นของยายรองแล้วตอนนี้ก็มาถึง
อย่าเปลี่ยนใจเนาะเป็นของยายรองแล้ว
มาถึงอ่าศาลจังหวัดมุกดาหารแล้วเด้อ
นี้ยายก็พร้อมนะทุกท่านเนาะ
พร้อมเตรียมพร้อมเตรียมรบ
เตรียมพร้อม
ทั้งวันวันนี้ค่ะ
ทั้งวัน
เตรียมรบแล้วคุณคุณรอดูด้วยรอดูด้วยเอ
เสื้อเหลือง เตรียม
อ่
อ
รบเลย
เตรียมเลยวันนี้นะ
า
เตรียมลบแล้วนะ
ของขึ้นมือนี้นะ
โอ
ซูม้ทั้งวัน
เจ้ายามาท่า
ซูมจอบเบิง
ยายเจ้ายามาท่าเจ้ายามาท่าคอยเด้อบอก
โอ้บ่ได้บ่มาท่าได้มื้อนี้นะใส่ใส่มาแต่กระโปรง
เออ
อืม
ทรงบ่ได้ใส่
ส่ง
บอก
หูจักอยู่บ่ทรง
บริษัท ว่า
ทรงก็คือกางเกง
อ่า
จอนจินเลย
อืม จอนซินใส่เลยวันนี้มาให้มาจริงเธอวะ
โอเคนะพี่น้องเนาะก็
เอากวบเลยยายรอง
ตามนั้นนะช่างพง
ขวบเลย เอาช่างพงไปแล้วช่างพง
ช่างพงตามนั้นนะ
ครับผม ไปแล้วครับ
ตามนั้น
เดี๋ยวผมจะไปโหลด
แปดนาทีแล้ว
โอ
คลิปครับ
ลงคลิปแล้ว
เค
รับรองสัญญาณเต็มเปี้ยนะฮะ
ช่างพงจะไปแล้วครับ ช่าง
ไป
อ๋อเป็นไง
พงเตรียมพร้อมโหลด
คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะค
พี่เสือเมื่อคืนนอนหลับไหม
นอนหลับด
ะ
สบายดีมาก
ี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
สบายดีมากครับผม
subscribe
ไม่มี
นอนอิ่มนะฮะ
กดกระดิ่งให้คุณยาย
อะไรผิดปกติเหรอ
ไม่มี
ด้วยค่ะ
ซับสไครต์เยอะๆนะครับ
แล้วไปดู อ่ะต่อต่อ
คอฟฟี่ด้วยตรงนู้นเก้าสองเจ็ด
วันนี้มาแต่หัวค่ำเลยเนาะ วันนี้มาแต่หัวค่ำ
คลิปหน้าครับผม
ทำอะไรอ่ะ
จะล่างใช้เอาผู้ถังคนไปล่าง
อ่า เต็มตีนเนาะ
นะ
จ้าโอเค